สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2562 ก็คิดถึงพวกท่านกลุ่มสะเก็ดดาวทั้งหลายนะครับ ผมก็อยากจะเล่าเรื่องราวทุกอย่าง เพื่อเป็นการกระตุ้น เป็นการช่วยเหลือพวกท่าน ให้ไปสู่ความสำเร็จ ประโยชน์ในตนเอง คือการหมดสงสัยกับธรรมชาติรอบตัว การจะหมดสงสัยกับธรรมชาติรอบตัวได้ มันเหมือนชีวิต เราต้องการ ที่จะไม่เกิดอีกแล้วนะฮะ แต่การไม่เกิดนั้นมันจะต้องมีการเดินทางสู่ความสำเร็จของตนเองให้ได้ โดยเนื้อหาการเดินทางสู่ความสำเร็จตนเอง มันก็ต้องเห็นเรื่องราว ทำความเข้าใจกับความจริงทุกอย่าง ที่มีอยู่รอบตัวเรา รอบตัวเราเนี่ยครับ คือเรื่องราวทั้งหมด คือชีวิต ที่มีเราจริงๆเป็นเราจริงๆเราจะต้องเห็น เรื่องราวแบบนี้ เราจะต้องมีความอดทน จะต้องรอ และมีความหวัง อดทน คืออะไร การอดทนก็คือเราจะต้องอดทน อยู่กับสภาวะรอบตัวเราที่มันเป็นอยู่แบบนี้ รอโอกาสที่เราจะได้เห็นความจริงของตัวเราเอง ความจริงของธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว มีความหวัง หวังว่าเราจะเห็นสภาวะตนเองที่เป็นอิสระแท้จริง เห็นธรรมชาติที่เป็นอิสระแท้จริง เห็นทุกเรื่องราวที่เรารู้สึกอยู่นั้น มันเป็นอิสระแบบที่มันเป็น ควรจะเป็น เราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง ว่าเราอะเป็นพุทธะอยู่แล้ว เราจะต้องมั่นคงนะครับ เมื่อเป็นอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงจะกลับไปเป็นในสิ่งที่เป็น มันก็ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละ ต้องปลดปล่อยความฟุ้งซ่าน ปลดปล่อยความเชื่อ เพื่อเข้าไปสู่ในสภาวะ ที่เราเป็นจริงๆกับธรรมชาติรอบตัว มันเหมือนมีเราจริงๆนะครับ กับธรรมชาติรอบตัวในขณะ ที่เราเดินที่เรานั่งที่เรานอน หรือที่เราทำอิริยาบถต่างๆในชีวิตของแต่ละวันเนี่ย ทุกขณะเนี่ยมันเป็นอิสระทุกครั้ง แต่เราก็ฟุ้งซ่านกับมันทุกครั้ง เชื่อกับมันทุกครั้ง หลงกับธรรมชาติ แบบที่เหมือนเราเป็นจริงๆกับธรรมชาติแบบนั้น หากเราจะทบทวนเนื้อหาเรื่องราวของชีวิต ในขณะปัจจุบันจริงๆนั้นน่ะ เราอาจจะมองเห็นว่าเราเนี่ยมีร่างกายจริงๆมีความรู้สึกจริงๆมีความคิด มีเรื่องราวต่างๆ ของเราแบบที่มันเป็น ตรงนั้นเราต้องยอมรับครับ เพราะถ้าคุณหมดสงสัยจริงๆแล้วเรื่องราวแบบนี้มันก็ไม่ได้หมดไปมันก็ยังมีอยู่ แต่เพราะความมีอยู่นี่แหละครับ มันสงสัยในตัวมันเอง มันจึงไป ไม่ถึงที่สุดแห่งการหมดสงสัย ทำยังไงเราถึงจะหมดเรื่องราว เราก็ต้องกลับมา เชื่อ มั่นในตนเอง ว่าเราเป็นอยู่แล้ว และสิ่งที่อยู่รอบตัวเราณขณะนี้เวลานี้ มันเป็นเราจริงๆหรือเปล่า เราอาจจะต้องย้อนทวนเรื่องราว ทุกขณะของปัจจุบัน เพื่อมาดู ในปัจจุบันตรงนั้น ซึ่งเราไม่ต้องไปไล่จับปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันทุกครั้งมันก็เลยปัจจุบันตัวมันเองอยู่แล้ว ปัจจุบันตรงนั้นก็คือ เรื่องราว ที่เราเข้าใจ ที่เรารู้สึก ที่เราเห็น ที่เราคิด ที่เราปรุงแต่ง มันปรุงแต่งทุกขณะของปัจจุบันนะครับ แต่มันเหมือน กับว่าชีวิตถ้าเราเข้าใจตัวเราแล้วว่าเราเป็น อิสระอยู่แล้ว มันไม่ได้ไปถือครองในเรื่อง ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง แต่มันเห็น และมันเข้าใจ ไอ้ความเห็นหรือความเข้าใจเนี่ยแหละครับ คือเรื่องราวที่มันทบทวนตัวมันเอง ทบทวนเรื่องราวเนื้อหา เพื่อปลดปล่อยความฟุ้งซ่าน กับความเชื่อ ในทุกขณะที่มันรู้สึกอยู่ เพื่อกลับไปเป็นความจริงในตัวมันเอง ผมบอกว่าการค้นหาตนเองนั้น เราจะต้องเชื่อมั่น ว่าเราเป็นผู้ มีอิสระอยู่แล้ว แต่โดยเนื้อหาทุกเรื่องราว ที่เรารู้สึกอยู่ณขณะนี้ปัจจุบันนั้นน่ะ มันเป็นธรรมชาติ ที่มันเป็น แต่ทุกครั้งที่มันเป็นอยู่มันก็ไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับเรา มันก็เป็นของมันแบบนั้น เราต้องกลับมาเป็นตนเองทุกครั้ง และวางเรื่องราวความเชื่อในขณะตรงนั้น กลับมาสู่อิสระ ที่เราไม่รู้ว่าเราเป็น เมื่อเราเห็นประจักษ์แจ้งกับมันได้ นั่นแหละครับ มันจะหมดสงสัยในตัวมันเอง และมันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ กลับมาเข้าใจเรื่องราวความจริงใหม่ มาตั้งความหวัง ความปรารถนาใหม่ เชื่อ ไม่เชื่อในสิ่งตรงนั้นอีก แล้วมันก็ฟุ้งซ่าน กับความเชื่อหรือความจริง มันก็จะหมุนไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วท่านก็จะนึกกลับมาทบทวนเนื้อหาใหม่ ย้อนทวนดูเรื่องราวใหม่ แล้วก็กลับมาเป็นตนเองใหม่ วางเรื่องราวความจริง ความเชื่อ กลับมาสู่อิสระ มันจะหมุนอยู่แบบนี้ตลอดเวลา แต่วันหนึ่งถ้าท่านได้เป็นอิสระแท้จริงแล้วเนี่ย เรื่องราวที่พูดมาทั้งหมด มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ความจริงทุกเรื่องที่คุณเข้าใจในรอบตัวมันก็เป็นความจริงแบบนี้ มันก็เป็นความเชื่อแบบนี้ แต่คุณเป็นอิสระแล้วคุณไม่ได้ไปสนใจกับความจริงหรือความเชื่อ อิสระมันก็เป็นอิสระในตัวมันที่มันไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องเข้าใจ เพราะการรู้หรือการเข้าใจนั้นน่ะ มันก็ยังเป็นเหตุ ยังมีอยู่ แต่การเป็นอิสระมันไม่ได้มีเรื่องราว ในเนื้อหาตนเองมันเป็นอิสระแบบที่มันเป็นแบบนั้น แต่ความเชื่อและความจริงของทุกขณะในปัจจุบัน มันก็เป็นความเชื่อและความจริงที่มันเป็นอยู่ปกติ มันไม่เคยเปลี่ยนไปไหน คุณมองเห็นต้นไม้ต้นไม้มันก็เป็นต้นไม้ครับ คุณมองเห็นรถรถมันก็เป็นรถ คุณมองเห็นบ้านบ้านมันก็เป็นบ้าน แต่ทุกความหมายที่คุณใส่ชื่อมันลงไปตรงนั้นน่ะ คุณเชื่อกับมันไปแล้วว่ามันเป็นสิ่งสิ่งนั้น แต่โดยที่คุณเป็นอิสระปุ๊บคุณจะไม่ได้สนใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันมีชื่อแบบนั้นเลย มันต่างกันตรงนี้เอง มันไม่ได้สนใจในชื่อ หรือเรื่องราวหรือพฤติกรรมใดๆที่ปรากฏ ในขณะตรงหน้า มันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น แต่มันไม่ได้ไปสนใจว่าสิ่งที่เป็นคืออะไร มันไม่ได้จำ มันไม่ต้องอาศัยความคิด มันไม่ต้องอาศัยอารมณ์มันเป็นอิสระ ที่อยู่เหนืออารมณ์เหนือความคิด เหนือตัวมันเอง เหมือนกับมันต้องทิ้งรู้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณยังไม่เป็นคุณยังมีรู้ทุกเรื่อง คุณยังเข้าใจในรู้แบบนั้น ว่ามันยังมีรู้ รู้สึก คิด รู้สึกในอารมณ์รู้สึกในความหมาย แต่เมื่อคุณเป็นอิสระแล้วรู้ทุกอย่างมันก็รู้อยู่แบบนั้นนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณ ถึงแม้คุณจะรู้อะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ มันก็เป็นอิสระมันวางตัวมันเองทุกครั้งไง เนี่ยแหละการเป็นอิสระเข้าไปสู่ตัวตนแท้จริงที่มันเป็นการค้นหาตนเองก็คือการเดินทาง <coughs> ที่ผมบอกว่ามันมีข้อหนึ่ง คือเราต้องเปลี่ยนความเชื่อ ว่าเราเชื่อว่าเราคือ พุทธะ เราคือจิตเราคือชีวิต เราเป็นอิสระ หรือเราจะใช้ความหมายอะไรในข้อหนึ่งนี้ก็ได้ที่แบบไม่ต้องไปแบกถือครองกับธรรมชาติ คือมันเป็นอิสระในตัวมันเอง แต่เนื้อหาเรื่องราวของชีวิตทุกอย่าง มันคือข้อสองครับปัจจุบันทุกครั้ง ปัจจุบันซ้อนปัจจุบัน เลยปัจจุบันตนเอง มันคือเรื่องราวของปัจจุบันที่มีเรื่องราว ในความคิดความหมายความเข้าใจต่างๆนานา แต่พอคุณเข้าใจเรื่องราว คุณย้อนทวนดูเรื่องราวในปัจจุบันทุกอย่างทุกเรื่อง และกลับมาเป็นตนเองได้แล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า ไอ้การวางเรื่องราวความเชื่อในขณะตรงนั้นน่ะ ในข้อ2น่ะ มาสู่อิสระตนเองจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องราวกับตนเองเลย แต่เหมือนกับว่ามันต้องใช้ความอดทน มันต้องรอโอกาสที่จะประจักษ์แจ้ง มีความหวัง ที่จะเห็นตัวตนแท้จริงให้ได้ ปลดปล่อยความฟุ้งซ่าน ปลดปล่อยความจริงและความเชื่อ ที่เรา ถือมันไว้แบกมันไว้แบบนั้น แล้วเดินทางกลับไปสู่อิสระ เดินทางกลับไปสู่ความสำเร็จของตนเอง กลับไปเป็นข้อหนึ่งอยู่ทุกครั้ง มันเป็นเรื่องราวแบบนั้นจริงๆนะครับ อิสระที่มันไม่ต้องสนใจ แต่มันก็ต้องทบทวนเนื้อหาตัวมันเองทุกครั้ง มันเป็นปกติไง แต่เมื่อท่านเป็นอิสระ ที่แบบไม่ต้องสนใจอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันหมดสงสัยจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ต้องทบทวนเนื้อหามันไม่ต้องย้อนทวนดูเรื่องราว มันไม่ต้องเชื่อมั่น ถือมั่นแบกคอง มันไม่ได้มีเรื่องราว เห็นไหมมันต่างกันนะ ถ้าหมดสงสัยแล้วมันคือหมดเรื่องราวในตัวมันเองมันจะไม่มีเรื่องราวอะไรในตัวเอง มันต้องหมดแบบนั้นเลยนะมันหมดมันหมด คุณจะรู้ได้เองว่าเมื่อมันหมดจริงๆแล้วคุณจะรู้เลยนะว่ามันหมดแล้วมันจะไม่มีเรื่องราวเรื่องอะไรมาค้างคา ให้คุณเป็นภาระอีกแล้วไง แต่ภาระทุกครั้งถ้าคุณยังไม่หมดน่ะมันยังมีอยู่แต่คุณก็ต้องอดทน คุณต้องรอโอกาส ที่จะกำจัด เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยให้มันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ที่ที่มันควรเป็นซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา มันเป็นของมันโดยธรรมชาติ ธรรมชาติแท้จริงมันเป็น สิ่งที่มันเป็นแบบที่คุณรู้สึกนี่แหละ แล้วตัวคุณเองเป็นอิสระก็เป็นอิสระ ที่คุณไม่ต้องไปรู้สึกอะไรกับธรรมชาติ แต่คุณอยู่กับมัน แบบเป็นแบบที่เป็นแบบนั้นนะผมก็อธิบายไม่ได้มันเป็นแบบไหนนะแต่มันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่คุณไม่ได้สนใจอะว่ามันจะเป็นอะไร ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้สนใจนะถ้าคุณเป็นจริงๆแล้วเนี่ย มันเอาภาษาหรือเอาความหมายอะไรไปใส่ให้มันไม่ได้อะ นอกจากคุณเดินตามผมมาแล้วคุณเป็นอิสระจริงๆนั่นแหละคุณจะเห็นในเรื่องราวที่ผมพูดมาตรงเนี้ย ประจักษ์แจ้งมันประจักษ์แจ้งเลยเป็นมันเป็นเลยคุณไปตั้งท่าจะเป็นไม่ได้นะครับไอการหมดสงสัยเนี่ย แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นเองก็ไม่ได้ ตราบใดถ้าคุณไม่ได้เป็นจริงๆเนี่ยมันยังมีเรื่องราวมันยังมีรู้อยู่ในสิ่งที่คุณเข้าใจว่ามันเป็นอยู่ เพราะหมดสงสัยมันจะไม่ได้มีอะไรอยู่ในตัวมัน มันเหมือนเลขศูนย์เลยนะครับ มันจะไม่มีการเขียนทับตัวมันเองอีกแล้ว อันนี้มันคือหมดเรื่องราวตัวมัน แต่ถ้าคุณบอกว่าหมดแล้วคุณยังมีเรื่องราวตัวมันเองอยู่คุณยังสงสัยในตัวมันเองอยู่นั่นแสดงว่า คุณหลอกตัวเองอยู่ว่าคุณหมด มันหลอกไม่ได้นะถ้าหมดมันหมดเลย และความรู้สึกความนึกคิด พฤติกรรมชีวิตคุณ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณจะอยู่แบบเป็นอิสระ แต่สังขารธาตุขันธ์ก็ยังต้องอาศัยธรรมชาติมันก็ยังอยู่กับธรรมชาติ เป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติครับไม่ได้เป็นศัตรูไม่ได้เป็นปริปักษ์อะไรกับสภาพแวดล้อมเลยมันอยู่แบบเหนือทุกสิ่งอย่างมันเป็น เรื่องราว ของตัวมันเอง แล้วคุณจะเห็นธรรมชาติความจริงว่าอ๋อ แท้จริงมันก็ไม่ได้จริง หรือแม้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอยู่ มันก็เป็นของมันแบบนั้นถึงแม้คุณไม่อยู่ ถ้าพูดถึงบ้านคุณอยู่ในบ้านแล้วคุณไม่ได้อยู่ในบ้านเนี่ย สภาพแวดล้อมในบ้านมันก็ยังเป็นในบ้านอยู่แบบนั้นนะฮะถึงแม้จะไม่มีคุณอยู่ มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวมันเองในธรรมชาติรอบตัวเราอะ แต่เราอะครับถ้าเรายังไม่หมดแล้วเรายังเชื่อว่ามันเปลี่ยนมันยังหมุน ก็เพราะเรายังเป็นไม่ถึงมันมันก็เลยหมุนเลยเปลี่ยน แต่เมื่อคุณเป็นถึงที่สุดของมันจริงๆแล้วคุณเห็นประจักษ์แจ้งแล้ว คุณหมดสงสัยได้จริงๆแล้วนั่นแหละคุณถึงจะเข้าใจว่าอ๋อแท้จริงมัน เรื่องบ้าบอคอแตกแบบนี้เหรอ มันเป็นเรื่องบ้าๆมากนะสำหรับผมผมว่ามันแบบ พอมาจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับมองว่าโอ้นี่มันเรื่องบ้าบอมากเลยมันไม่สามารถจะบอกใครได้ละ ไม่สามารถที่จะสอนหรืออธิบาย ให้ใครฟังแล้วเกิดความเข้าใจได้ ใครมันจะตามมาได้แบบนี้มันไม่มีเรื่องราวอะไรที่ต้องมาอธิบาย แต่มันก็ต้องยืมเรื่องราว ความจริงทุกอย่าง ที่มีในตนเพื่อมาปลดปล่อย ตนเองกลับไปสู่ความจริง ที่อยู่เหนือความจริง ที่มันอยู่ภายในที่มันเป็นอยู่แล้ว แต่ก็ต้องเอาเนื้อหาทุกอย่างมาทบทวน มาย้อนทวนเรื่องราวในปัจจุบัน เพื่อกลับมาเป็นตนเองอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมันย้อนไปย้อนมาอยู่แบบเนี้ย จนฟังเหมือนเรื่องง่ายมันกลายเป็น ความง่ายซ้อนความง่าย ซ้อนความง่ายมันเลยกลายเป็นความยาก อธิบายทุกครั้ง พูดทุกครั้ง มันก็กลายเป็นเรื่องใหม่ไปอีก กลายเป็นความเชื่อไปอีก กลายเป็นความหลงความฟุ้งซ่าน กับคนฟัง มันแทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่ต้องคุยต้องอธิบายหรือต้องพูดคุยกันเลยนะครับ ผมก็หวังว่าวันนี้ สิ่งที่ผม รู้สึกอยากจะพูดผมก็พูดไปตามเนื้อหาเรื่องราวของผม นึกอะไรได้ผมก็พูด เพราะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันมันว่างๆมันลอยๆเวิ้งว้าง ก็นึกถึงพวกท่านคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้อาจจะมีประโยชน์ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ โชคดีครับ สวัสดีครับ
So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else.